ผมนึกว่าทหารมันจะบุกเข้ามาอีกแล้วผมไม่ใจไม่ดีเพราะฝนลงมาตุ๊บพี่น้องก็แยกย้ายกันไปพอฝนแรงฝนหยุดพี่น้องก็เข้ามาใหม่ คืออย่างนี้แหละครับแต่ว่าขอให้บอกกันบ้างนะฝนมาฝนมาผมจะได้รู้ผมอยู่บนเวทีมองไม่เห็น นะครับก็หาที่นั่งครับถ้ามันยังเปียกอยู่ก็ไม่เป็นไรนะฮะปัดปัดกวาดกวาดยืนกันไปก่อนอยู่กันอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวหลังจากมีการปราศัยก็ยังมีเสียงเพลงมากล่อมเกลากันเหมือนเดิมนะครับข้างนอกพี่น้องเราก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาที่ดินแดงก็ยังมีพี่น้องอยู่เหมือนเดิมนะครับอาจจะสับหลับเปลี่ยน เวียนกันไปเรื่อยๆตอนนี้ก็กำลังทยอยเข้ามาแล้ว ก็ส่งข่าวกันไปนะครับที่สามเหลี่ยมดินแดง ให้อยู่ให้ห่างไกลจุดวิถีกระสุนหน่อยก็แล้วกัน เพราะพวกทหารนี่มันใจอำมหิต ที่อำมหิตเพราะผู้นำมันอำมหิตผู้นำมันเป็นนายกรัฐมนตรีที่มันมือเปื้อนเลือดแล้วหาทางลงดีๆไม่ได้แล้วนอกจากฆ่าเดินหน้า พวกเราก็จำเป็นจะต้องสู้เดินหน้าเหมือนกัน ในเมื่อเรามีใจเราไม่กลัวปืน กูมีใจมึงมีปืนมึงยิงกูก็ตาย แค่นี้เองพี่น้องครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเห็นไหมครับนักข่าวสื่อต่างประเทศต่างชาติเขาสนใจ ขอให้ความสนใจกับพี่น้องที่ชุมนุมอยู่ที่นี่ เขามากันทุกวันนะครับ นอกจากสื่อมวลชนต่างประเทศแล้ว ยังมีองค์กรต่างประเทศก็เข้ามาแทรกแซงเพื่อหาข่าวในนี้และก็ส่งสัญญาณไปให้กับประเทศเขาเพราะฉะนั้น องค์กรเหล่านี้แหละครับ เราต้อง ให้ความ เป็นกันเองกับเขานะฮะอำนวยความสะดวกให้กับเขานะครับเข้ามาเขาเป็นมิตรกับเราต้องการข่าวความเป็นจริงไปเสนอข่าวให้กับนานาประเทศเขาได้ทราบ แล้วเขาจะได้จัดการกับนายกอภิสิทธิ์นี้ว่าจะ หิ้วขึ้นศาลโลกอย่างไรดีนะครับทุกวิธีทางครับหลายๆคน คณะนักวิชาการของพวกเราก็ได้ยื่นหนังสือไปที่เลขาธิการสภาความมั่นคงของ ยู เอ็น แล้วเพราะฉะนั้นอีกไม่นานนะ ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ คงจะช่วยเราได้ ไม่มากก็น้อย นอกจากเราจำเป็นจะต้องช่วยเหลือตัวเราเองกันแล้ว เพราะในประเทศนี้ก็มีแต่คนเสื้อแดงชาวไพร่เนี่ยแหละครับพึ่งตัวเอง หาที่พึ่งไม่ค่อยได้ใช่แล้ว อำมาตย์เปรมติณสูลานนท์แทนที่เป็นหลักใหญ่ให้เรายึดเหนี่ยวได้ทำตัวเป็นกลางกลับเฉยเฉยไปเข้าข้างพวกทรราช ไปเข้าข้างพวกเผด็จการ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเลยหาที่พึ่งไม่ได้ไม่รู้จะพึ่งใครนอกจากพึ่งกระแสโลกและเราพึ่ง พวกเรากันเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องแข็งใจ นะครับอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับเรียกพี่น้องเรากำลังเดินทางมาจากต่างจังหวัด กำลังเติมเสริมกำลังกับพวกเราที่นี่ และผมคิดว่าพวกเราไม่โดดเดี่ยว เมื่อวานนี้เขาเข้ามาที่นี่ไม่ได้พยายามทุกวิธีทาง ที่จะเข้ามาสลายการชุมนุมผมเห็นแล้วครับแดงนี่แข็งแกร่งยิ่งกว่าภูผา เพราะฉะนั้นไม่มีใครจะมาสลาย แดงทั้งแผ่นดินให้สลายตายจากประเทศไทยนี้ไปได้ เราต้องการสิ่งใดพี่น้องจะเชื่อเถอะครับว่าเราจะต้องได้สิ่งนั้นอย่างที่เราต้องการ เรามาวันนี้ต้องการให้อภิสิทธิ์ยุบสภาเพื่อจะได้ไปแนวเดินทางไปในแนวทางประชาธิปไตยเราก็จะได้สิ่งนั้นในไม่ช้านี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็อยู่เข้าข้างเราพี่น้องไม่ต้องกังวล กระแสโลกเขาต้องเอากับฝ่ายประชาธิปไตย เรามาเรียกร้องประชาธิปไตยโลกทั้งใบนี้ทุกประเทศในโลกเขาก็ใฝ่หาประชาธิปไตยใฝ่หาเสรีภาพเหมือนกับคนไทยที่อยู่ตรงนี้เหมือนกับชาวเสื้อแดงที่นั่งอยู่ตรงนี้เราก็ต้องการเสรีภาพ ต้องการสิทธิเสรีภาพต้องการความเสมอภาพและเราต้องการปราดภาพคือความเป็นพี่น้องกันรักใคร่สมานสามัคคีกัน แต่ตราบใดที่รัฐบาลนี้ยังอยู่มันไม่ให้สิทธิเสรีภาพไม่ให้ความเสมอภาพและก็ไม่ให้ปราดภาพทุกอย่างเขาปิดกั้นหมดเขาปิดกั้นประชาธิปไตยในขณะที่เราต้องการประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นโลกทั้งใบเขาก็เป็นไปกับคนเสื้อแดงที่อยู่ที่นี่คือเขาก็เป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นการสู้ของเราในครั้งนี้ผมว่าไม่มีความพ่ายแพ้ ประชาธิปไตยต้องเจริญแน่ๆในประเทศนี้พี่น้องที่เคารพ เพราะฉะนั้นยืนหยัดสู้กันต่อไปนะครับช่วงนี้จะพบกับหนึ่งผู้ปราศัยอีกสักหนึ่งท่าน ช่วงกลางวันท่านก็จะได้มาพบกับพี่น้องอย่างนี้ทุกวี่ทุกวันไปหลังจากหายป่วยแล้วเชิญพบกับอาจารย์จรัญ ดิษฐาอภิชัยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดง พ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยนะครับวันนี้ฝนตก ผมพูดเมื่อวานว่าสามวันที่ผ่านมา เราอยู่ในสนามรบ วันนี้ก็ยังอยู่ในสนามรบ แต่ก็ต้องสรุปนะครับก็หลายคนสรุปไปแล้วว่า สามวันที่ผ่านมาเนี่ย พี่น้องเรา นักรบประชาธิปไตยเรา ผู้รักประชาธิปไตย พวกเรา เสียชีวิตนะครับเสียสละชีวิต ยี่สิบสี่ท่าน บางคนบอกว่าน่าจะมากกว่า บาดเจ็บเกือบสองร้อย นะครับ ถือเป็นความสูญเสีย ที่ใหญ่หลวง นะครับใหญ่หลวงกว่าวันที่สิบเมษายน เป็นความสูญเสียที่ใหญ่หลวงกว่านะครับ แล้วก็ ยังเป็นความสูญเสียที่มากกว่า กรณี พฤษภาคมสองห้าสามห้า กรณีพฤษภาคมสองห้าสามห้า นะครับประชาชนเสียสละชีวิตสี่สิบเอ็ดท่าน สี่สิบเอ็ดท่านนะครับ แล้วก็หายสาบสูญ ไปจนถึงปัจจุบันนี้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดนะครับ บาดเจ็บห้าร้อยกว่า แต่คราวนี้ สามวันที่ผ่านมา บวกกับวันที่สิบ นะครับ จำนวนผู้เสียสละชีวิต ซึ่งเรายกย่องเป็นวีรชน